ว่าเป็นมาดาม
ว่าเป็นมาดาม
เมื่อวานก็เป็นมาดามอยู่
ฮะ
เมื่อวานก็เป็นมาดามอยู่
เปลี่ยนตำแหน่งเลยมันเป็นเรื่อง
Yes. โอเคเพื่อนทำไป
พรุ่งนี้เราจะมีแขกกรุ๊ปมาค่ะ
โอเค
ก็เลยเอา
We zijn klaar?
ดอกหญ้าที่มีในสวนเอามาจัดซุ้มให้มันสวยงาม ดอกหญ้านี่มันเยอะมากค่ะ ต้องตัดออกบ้าง เพราะว่ามันคลุมต้นไม้อื่นหมดเลย เราก็ตัดออกมาแล้วก็มาทำแห้งบ้าง ทำช่อขายบ้าง แล้วก็นี่แหละค่ะ เอามาตกแต่งสถานที่ ช่วงนี้มีกิจกรรมแล้วก็งาน event ในสวนกับเวิร์กช็อปต่างๆ ทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละ 2-3 งานก็
เป็นยังคือแล้ว
ทำกันอยู่ 2คนนี้แหละ
มันสิกลัว
บางวันก็ว่าง
หนีแม่ไปนอน
จากลูกค้าทั่วไปแล้วก็ต้องปลูกต้องถอนต้อง
มา
ดูแลสวนด้วย ก็งานไม่ซ้ำทุกวันหรอกค่ะ
คนเล่นน้ำ
งานทำนู่นทำนี่ทุกวันทำไปเรื่อยๆ
ถ้าต่อให้แล้วแล้วฉันจะไปจัดการลูกค้า
เว็บบ่ทัน
มันก็อยากเล่นนำคนเนาะ
อืม
เป็นเล็กน้อย ปีที่แล้วสนามหญ้าเขียวๆนะช่วงนี้นะ ตอนเฮาบาร์บีคิวอันยังเขียวซุ่มอยู่เลย แรงคัก หญ้าบ่ได้ตัดเลยเว้ย จากคนไม่ดื่มกาแฟนะคะ ตอนนี้มีเครื่องกาแฟเป็นของตัวเองขำ ฝีมือการหม่นปลาบังอือของมาดาม มาดามฝึกไว้ มาดามบอกว่ามาดามจะไปเป็นเจ้าของฟาร์มแล้วนะ
โอ้
อยาเด้ออยาเด้อเพิ่นว่า
อืม
เอาไปปลูกบ้านเฮาเนาะ
ก็จังว่า อยากได้
แอปเปิลและก็เปียรันค่ะ
I'll put this inside.
No, put here. We just go work.
โอ้ยยังไม่ปู เดี๋ยวนกขี้ใส่เก็บซักให้เขา
ว่า
มื้อเช้ายังปูเอาโต๊ะไปกลางอย่างเดียว
บ่
มื้อเช้าปูแล้วค่อยวาง
อ่ะบอกร้านเอาไป ไปเนี่ยน้องเอ้ยมาได้คิดฮอด
เอ้ยเศร้าเครียดแล้วดิ <laughs> ไปเครียดกันตอนใด
เอ้ยเจ้าเกียรติแล้ว โมยโมกินข้าว
เออบ่มีหมู่กินข้าว
นึกว่าลูกค้าเขามาอีกเลยเสียงดัง อ้าวไม่ใช่เสือเหลืองไปเก็บอีกล่ะ
อืม
ตัดดอกไม้อีก
พักเบรกเด้เพิ่นฮ้อน
Nog een stapje. Ja, kom maar. Stapje eraf, stapje eraf, stapje eraf.
Ja.
Oh,
Oh.
oh,
Oh,
oh, geweldig. Och, wat een heerlijk poesje. Oh.
โอเคเพื่อน
เจอกันพรุ่งนี้เด้อ
เจอกันพรุ่งนี้